กุยเตี๋ยวเนื้อสวรรคโลก
ริมทาง
สั่งมาสองจานนะครับ
ผักฟรี
ทีเด็ดที่พริก อ๋อ
ที่เดือดร้อน สามสิบห้าจุดศูนย์สี่ครับบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่ใส่ใจไม่ติดตามช่วยเหลือคนเดือดร้อนเลยในขณะที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ดนะครับบอกว่าคนเดือดร้อนที่หมดหวังกับหน่วยงานรัฐและไม่เชื่อด้วยนี่เป็นความคิดของหลายที่คุณผู้ชมทีนี้มีการผมถามต่อเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเห็นจากกรณีนักร้องครับที่มีการไปเรียกให้มีการตรวจสอบหน่วยงานรัฐบ้างเจ้าหน้าที่รัฐบ้างนักการเมืองบ้างพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ สี่สิบแปดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์บอกว่า
อืม น่ากินปลา
หม่ำเลือดนี่ หม่ำเลือด สวัสดีครับเร็วโชคลาภสวัสดีครับก่อน
อ่าตัวผู้
<laughs>
ไม่กลัวมันตกนะ
ไม่ค่ะ
มันมันน่าจะยืนได้นะ
ทีเด็ด
เห็นไหม
กะเพราเด็ดๆมาอย่างนี้เลยครับ
อืมใครยังไง
ในไข่เยอะมานี่ กินไป อืม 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 อืม
เขาเดินเข้ามาแบบปกติเลยค่ะเดินมาแบบใจเย็นมากเดินส่องมาจากข้างหลังอาคารมามาหมดเลยแต่ว่าทีนี้ตอนที่เขาเข้ามาในครัวเราไม่เห็นเพราะว่าเปิดหน้าต่างก็น่าจะงัดจากหน้าต่างข้างหลังเข้ามา กล้องวงจรปิดจับได้หมดเลยค่ะ อ่าเป็นเงินทองขายขนมค่ะน่าจะประมาณร้อยกว่าบาท เป็นเหรียญทั้งหมดอ่ะคือการยกเลิกเวรก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะว่าหนึ่งก็คือป้องกันอันตรายของ
อืม
ใช่ เขามาเราไม่เห็นเขาพกอาวุธมาถ้าเกิดเรารู้มาเจอเขาต้องรู้ค่ะว่าเขามา
เดี๋ยวไปคั่วเดี๋ยวไปคั่วเดี๋ยว
คั่ว
โอเคสลับ
พอนะ